ตุ๊กตาแปลง
ครับสวัสดีครับนะครับนะวันนี้ก็เรามาเจอ สัตว์โลกล้านปีอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ นี่เรามาดูกันนี่คืออะไร นี่คือเต่านะครับนะนี่ เป็นเต่าบกชนิดหนึ่งนะครับนะที่มีชื่อว่าเต่ากานะครับนะตัวกาก็จะเป็นสีดำๆมาเรื่องแบบนี้นะครับนะ นี่ครับนะตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับนะ ตัวเมียสังเกตได้ดีได้เลยว่า อ่าตรงเนี่ยหน้าอกของเขาจะเป็นเรียบๆนะถ้าเป็นตัวผู้ ตัวมันอ่าหน้าอกจะเว้าขึ้นนะครับนะ นี่ เว้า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 ลงนะครับนะ นี่เต่ากาสังเกตเนี่ยเป็นเต่าบกที่ว่า อ่าสีดำมากๆเลยดำเมี่ยงนะครับดำนินนะครับนะเนี่ยภาษาถิ่นนะเขาจะเรียกว่าเต่ากานะครับกูโก กาเกาะดูปากลุงพาหลงนะครับนะกูโกกาเกาะก็คือเต่ากานั่นเองนะครับก็คือเต่าบกชนิดหนึ่งนะครับนะเนี่ย โอเคเราไปปล่อยกันต่อดีกว่านะครับ โอเคสวัสดีครับ